เนี่ย ขอบคุณ
ให้พี่เวอร์พูดกับแฟนคลับหน่อย
พี่เป็นพี่เวอร์ครับ
โอ้ยงั้นเข้ามาคุยข้างใน
พี่เวอร์ครับคุยกับแฟนคลับหน่อยครับพี่
พี่เวอร์เอาโทรศัพท์ไปได้ครับ
ว่าว่าเรตติ้งถึงแปดที่พี่จะโกนหัวครับพี่อธิบายหน่อยพี่
อะไรนะ
อธิบายรายละเอียด
อะไรนะ
อธิบายรายละเอียดเรื่องโกนหัวหน่อยพี่
แหม ก็
ได้เหรอ
ก็
ได้เหรอ
ก็ก็ต้องตามนั้นอ่ะอ่ะถ้าแปดผมโกนให้อ่ะ
เอ้ยพูดแล้วนะ
ไปลุ้นต้องลุ้น
แล้วก็
ลุ้นพรุ่งนี้เที่ยง
เฮ้ยผมผมพูดตรงนะคือเจ็ดคือจบแบบนี้คือเจ็ดนะเจ็ดแบบโอ้โหนิ่มๆเลยนะเนี่ยแต่หก
อ่า
โอ
กว่าผมก็ดีใจ้แล้ว
ก็เล่นเก่งทุกคนนะเจด้าคุณก็ตายแบบ นะ ใช่ไหม
โอ้โหเอาไปกินหมดเลยอ่ะดีนะจังหวะผมแบบเดินออกผมยังเล่นด้วยนะไม่งั้นผมตายนะ
เออ อ่า แล้วตอนหลังบิวเมคากลับมานะ ตอนเมคาตายไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เห็นมีคนบอกว่าจองรถทัวร์มาแล้วแต่พอเมคามาอ้าวรถทัวร์น้ำมันหมดกลับหัวกลับไปแล้ว
อ๋อ
เนาะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เวอร์โอ้โห
ได้ตอนพอดีพอดีที่ออฟฟิศคนมาดูเดี๋ยวผมต้องล่ำลาก็ก่อนเดี๋ยวผมเรียกบิวมาไลฟ์นะ
โอ โอ
โอ
นะ
เคได้
เคครับพี่
เมคา เมคาอยู่ไหนอ่ะ เมคามาไลฟ์หน่อย นี่เมคาตัวจริงเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะไม่ตายจริงนะ ผมใบ้นะมีภาคสองอ่ะไม่รู้เขาได้เล่นอยู่แล้ว
อุ้ย พี่ว่า พี่ว่าแล้วหนูอ่ะถ้าภาคสองมีหนูไหมอ่ะ
พี่เวอร์หนีแล้ว พี่เวอร์หนีแล้ว
โอ๊ตมายังเนี่ยโอ๊ตมายังเนี่ย
ผมชอบมากเลยอ่ะซีนที่ไอ ซีนที่คุณ คุณตุยอ่ะ
โหนี่นี่อะไรเนี่ยนี่ meeting พ่อตาปืนโตป่ะเนี่ย โอ้ยสนุกสนุกสนุก
เดี๋ยวผม ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ได้ได้น้องเดี๋ยวมาได้เรื่อยๆกดได้เรื่อยๆ
โอเค
มา
นี่เจด้าสวยมากขอบคุณค่ะ
แตนตายเสียใจมากใช่ครับทุกคนคือแตนเสียสละมากครับคือแบบทุกคนเล่นมาทั้งเรื่องเจอแตนฉากนี้คือแบบหายไปหมดเลย
เฮ้ยไม่แล้วบอกว่าคือดูอ่ะแล้วรู้สึก พอพอตัวเองเล่นเป็นแตนอ่ะก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสแตนไปโฟกัสดอนเนี่ย รู้สึกสงสารดอนอ่ะเออรู้สึกแบบ
อ๋อ
เออสงสารดอน
ดีคุณดีนะคุณดีนะมันเป็นอะไรที่แบบไม่มากไปไม่ไม่ไม่น้อยไปแบบมันพอดีแล้วเขาแบบตัดแบบขยี้แบบโอ้โหเจ็บปวดเจ็บปวดจัดฉากแบบขี่หลังนี่แบบโอ้โหตายไปเลย
เออ
เออ
นี่เขาเห็น
โหทุกคนครับ
บอกว่าเทิดร้องไห้นะเทิดร้องไห้ให้แตนแตนตาย
แขนปะล่ะแขนปะล่ะ
โอแคนแคนแคน
แล้วผมเดินออกไปเฉยๆนี่ผมตุยแน่เลย
เออสงสารดอนแล้วพี่ดอนอยู่ไหนเนี่ย
พี่ดอนน่าจะกำลังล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 งรูปอยู่นะแล้วกำลังลงรูปขอบขอบคุณทุกคนอยู่แน่ๆเลย
แล้วแล้วจริงๆเราควรไปลงไหมหรือไง
ไม่เดี๋ยวผมผมกะลงพรุ่งนี้ไงวันนี้ดึกแล้ว
อ๋อ
คุณคุณจะลงก็ได้แล้วแต่ โหขอบคุณ แปดพัน คนมากๆนะครับที่เข้ามาดู
อุ๊ย
ไลฟ์ของพวกเรานะครับก็ดีใจมากๆนะครับ ดีใจมากๆเดี๋ยว
อ้าวหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวคุณบิวกับคุณโอ๊ตมาก็คงน่าจะเหยียบหมื่นผมว่า
อืมคือคือเอาจริงๆนะอย่าว่าแต่แปดพันเลยเอาแปดสิบยังเหนื่อยเลยไลฟ์ปกติ
<laughs> คุณต้องไลฟ์บ่อยๆภาคหน้าเอาพี่เจด้ามาเล่นเป็นแฝดแตนนะคะจะเอาให้คู่กันจนได้
อ่า
<laughs> นี
อ๋อ่ เฮ้ยเหมือนเหมือน
โหอย่างนี้
เหมือนเหมือนจริงๆอ่ะในถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนพี่เวอร์เคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อในบทประพันธ์จริงๆอ่ะจะมีตาลตาลที่เป็นฝาแฝดของแตน มาคู่ดอน
อืม
อืม
อ๋อคือเป็นฉากเออภาคต่อที่เป็นอะไรนะทับทิมสยามเหรอ
อ่ะเออไม่ไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดอะแต่ว่าเหมือนพี่เวอร์เคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วจะมีฝาแฝดมามาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อื
ถ้ามีภาคสองอย่าลืมหนูเอาว่าอย่าเอาอย่าลืมหนูเอามาเป็นฝาแฝดนะฮะ
ม <laughs> มาเป็นแบบหลวงพ่อไม่เอานะผมโกรธนะ สบายไปนะ
แต่มา ได้มาหลวงพ่อก็ได้แต่ขอสิบห้าต่อ
คือมาแบบอีกเวอร์ชั่นหนึ่งแต่เป็นเวอร์ชั่นที่แบบบู๊เก่งเลยอ่ะแบบ feel แบบตีลังกาเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ปืนด้วยอะไรเงี้ย
เออไม่อาจอาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเมคาตอนเด็กไงที่แบบพอตายไปแล้วก็ ฟื้นขึ้นมาใหม่
ฟื้นเข้ามาได้แต่อาจจะเป็นอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วดอนก็เลยต้องเป็นแบบทำไม่ลงอะไรเงี้ยโอ้โหก็ได้หมดอ่ะ
ไปเรื่อยแล้วตอนเนี้ย
เราก็เริ่มไปไกลกันแล้วนะ เชิญพี่การหน่อยครับ
เราไม่เห็น ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
คิดถึงน้ำขิงกับหมอโต้งเลยโอ้ยขอบคุณครับ
โอ้
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พ่อตาปืนโตผู้ผู้กำกับพ่อตาปืนโตเมื่อกี้ก็ออกในละครเสาห้าด้วยนะครับ
อืมอะหลองอะหลอง
อ่ะหลองพ่อหลองพ่อหลองเก่งทุกคนเลยรอดูเรื่องต่อไปขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ยังไม่ไม่ได้นอนกันนะครับที่แบบเข้ามาดูไลฟ์พวกเรากัน
อยู่
พี่แนนสวัสดีครับ เขียนบทแล้วล่าสุดใช่ครับมด
จริงหรือเปล่าแตนตายอ่ะพี่แนนแตนตายเออ
อ๋ออ๋อค้าง
ค้างเหรอ
มาแล้วมาแล้วครับ โอ้โหขอบคุณทุกคนมากครับ
สงสาร
ใครอยากใคร ใครอยากให้มีภาคสองกดกดหนึ่งครับกดหนึ่งให้ดูหน่อยกดหนึ่งให้ดูหน่อยกดหนึ่งให้ดูหน่อย
อันนี้คุณ
ขอดูขอดูหนึ่ง
กดหนึ่งอันนี้คุณแบบฟังแบบว่าแคสบอลมากปะ ฟังแบบฟังฟังวิเคราะห์บอลมากกดเก้ากดหนึ่งอ่ะ ปะ
ผมชอบดูไลฟ์สดพวกขายเสื้อผ้าเยอะๆไง
อ๋อ
สนใจเสื้อตัวนี้กดหนึ่งเยอะๆหน่อยครับ
คือถ้าแบบว่าทุกคนอยากให้มีภาคสองให้วงเล็บต่อท้ายด้วยนะคะว่าขอพี่เจด้าด้วย <laughs> มาเก้าคนแล้วอ่ะอีกคนนึงไปไหนอ่ะเออ
เอ้าชวนคุณเกตมาด้วยดิเจด้าชวนคุณเกตมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ไหนอะเกสมาเหรอ
เห็นชวนคุณเกต ไลฟ์เอออีกอันนึงอยู่อ่ะเมื่อกี้ไปดูหาในกลุ่มแล้วอ่ะในกลุ่มเสาห้าไม่เห็นเกตอ่ะไปชวนเกตมาหน่อยดิ บอกเกตมาอยู่ด้วยกันเร็ว
แล้ว ให้ให้ออกไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาใหม่แป๊บนึง
ได้ครับโอเคครับ โหทุกคนเป็นไงบ้างสนุกไหม สนุกไหม สนุกไหมหนึ่งขอพี่เจด้าด้วยพี่เกตไลฟ์สดเองเนี่ยเดี๋ยวไปชวนพี่เกตอยู่นะเมื่อกี้ผมหาเบอร์พี่เกตแล้วผมหาไม่เจอ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับมีอะไรอยากจะคุยกับผมไหม อยากจะถามอะไรไหมครับ สนุกมากนะครับทุกคนเป็นไงตอนสุดท้ายที่ผมบอกทุกคนว่ามีการเซอร์ไพรส์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือว่าเป็นการแบบ รวมถึงตัวละครเนาะผมก็เซอร์ไพรส์จริงๆนะเซอร์ไพรส์จริงๆนะผมไม่ได้ติงนังนะทุกคน บอกคุณเกตมาไลฟ์ด้วยกันเร็ว